ส่งงานให้เจ้าของ ส่งงาน
ได้วนได้วนได้วนได้ใจเย็น
ขวาไปซ้ายไปซ้ายไปดิ
ขึ้นไง
นี่ครับยังได้อยู่นะครับนี่
มามา
เล่นง่ายไหมเล่นง่ายไหมนะ
มันเล่นง่ายนะ
เป็นไงล่ะ
มันไม่ยากเลยนะเนี่ย
เป็นไงล่ะ
มัน
มาเลี้ยวซ้ายมาบินวนซ้ายมา
มาซ้ายมา
ละดึงให้ผ่านหน้าไปเลย
ลมมานะ
เออ
ซ้ายมาอีกแล้วก็บินผ่านนะไปซ้ายอีกซ้ายอีก
อัพขึ้นช่วย
ครับอย่าให้เลยหัวนี่เอานะครับนกบินนะครับนี่
สวย
แล้วธงแดงครับธงแดง
เทสงานนะครับนี่ เป็นไงสุดยอดแล้วเกาะปีกนี่เกาะลมไหมเกาะลมไหม
เชิดลงเชิดลงเชิดลงไป
เกาะลมครับดูนี่ครับเป็นไงมือใหม่นะครับมือใหม่ยังเล่นได้ สุดยอดสุดยอด
กับลา
ต่อไปก็บินบินใกล้ๆไม่ต้องขึ้นสูงอ่ะ
เนี่ย สายไปสายอีก
ดึงไป
อย่าให้เลยหัว เหมือนผมเลยเนี่ยชอบเลยหัว
ให้ผ่านหน้าให้ได้
ใจเย็นเลยบนที่ต้องนี่ว่า
นี่แบบนี้ได้แล้วครับได้แล้วครับ
แก้ขวา
สนามบินเป็นของเขาเลยครับแหม
แก้ขวาตรงไป
สถานีเดียวครับเอง เริ่มจะได้แล้ว
ละ
ไม่ลงครับยังไม่ลงครับไปเรื่อย
นี่ วนไปครับวนไปวนไปวนไปครับ
นะเร่งตรงไปเลย
ๆใกล้แล้วใกล้จะลงแล้ว
ยาวๆซ้ายไปยาว ยาวๆเหมือนเอกเหมือน
ต่ำลงแล้วต่ำลงแล้ว
ละครว่ายาวไปยาวไปนู่น
ตรงมาเลย
ซ้ายซ้าย ซ้ายแล้วเร่งนิดๆแต่มันจะมานะซ้ายมา
ลมช่วยนะวางให้ลมช่วยเราไม่ต้องบังคับมันก็ได้มั้ง่
นี่ครับถูกต้องครับ นี มาแล้วครับ ถึงจะไม่ไกลไม่ใกล้ซ้ายไป
สวยเลย
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยยังลงไม่ได้
เลี้ยวไป่
นี ซ้ายดิ อย่าเลยไปอย่าเลยมาแล้วครับมาแล้วนี่อย่างนี้นี่ครับนี่เลยอย่าเพิ่งรีบซ้ายดิไปเยอะเลยมันรีบไป
มาแล้ว เดี๋ยวสิมันลม
กองเชียร์
จังเลยอ่ะ
มีกองเชียร์ด้วย
มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง
หน่อยหน่อย
เราจะเก็บ
อัพขึ้น
หน่อย
ใกล้ๆใกล้ขนาดไหนเดี๋ยวก็รู้นะครับมา
อัพขึ้นอัพขึ้นค่อยๆ
อีก
slow ลงแหละยก
เอ้
stick ขึ้น เยี่ยม เยี่ยม
บินได้แล้ว